สวัสดีค่ะ อยากทานพายไส้สับปะรดนะคะ แต่หาซื้อสับปะรดกวนไม่ได้ พอดีที่บ้านมีสับปะรดกระป๋องอยู่ค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆ เช่นเกลือน้ำตาลก็มีอยู่แล้ว ทำเองแล้วกันค่ะ ทำไม่ยากค่ะ แต่ใช้เวลาแค่นั้นเอง ทำเสร็จแล้วนะคะ สามารถทานเปล่าๆก็ได้ หรือไปใส่ในขนมปังเค้กเกอร์นะคะ ก็อร่อยค่ะ หรือจะไปใส่ไส้ขนมพวกพายอย่างเงี้ยก็อร่อยเช่นกันค่ะ มาค่ะ มาทำสับปะรดกวนกันค่ะ ส่วนผสมนะคะ ประกอบด้วย สับปะรดกระป๋อง2กระป๋องค่ะ น้ำตาลทรายประมาณ1ถ้วยค่ะ เกลือปลายช้อนชาค่ะ เราจะปั่นสับปะรดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จะได้กวนง่ายๆค่ะ พอปั่นละเอียดแล้วนะคะ เทใส่หม้อค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เกลือปลายช้อนชาค่ะ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็หมั่นคนนะคะ คนอยู่ตลอดนะคะ งั้นมันจะกระเด็นกระดอนไปทั่ว ผ่านไป 30 นาทีนะคะ สีเริ่มเข้มขึ้นแล้วค่ะ กวนต่อค่ะ ยังไม่แห้งค่ะ สีเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ช่วงนี้ต้องระวังนะคะ มันอาจจะไหม้ได้ค่ะ เอาให้แห้งอีกหน่อยนะคะ แห้งแล้วค่ะ แต่ยังไม่ได้ที่ดีค่ะ คนต่ออีกหน่อยค่ะ 1 ชั่วโมงผ่านไปค่ะ ได้แล้วค่ะ ถ้าต้องการสีเข้มอีกหน่อยก็ กวนต่ออีกนิดนะคะ เราคิดว่าพอแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ สับปะรดกวนของเราก็เสร็จแล้วค่ะ ทำไม่ยากเห็นไหมคะ แค่เสียเวลาแค่นั้นเอง ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ